Top 5 นักเตะที่มีค่าพลังการแท็กเกิลที่ดีที่สุดในตำแหน่ง CDM กันนะครับ สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังการแท็กเกิลที่ดีที่สุดในตำแหน่ง CDM กันนะครับ แล้วก็มาดูครับว่าตำแหน่ง CDM OVR 106 ขึ้นไปค่าตัวไม่เกิน 15 ล้าน จะมีใครที่ติด top ใน 5 อันดับนี้กันบ้างนะครับ ส่วนชัวมินี่ OVR 106 แล้วก็ลูดี้ OVR 109 2 ตัวนี้ก็จะบวกเพิ่มมาให้นะครับ ถือว่าเราได้ฟรีนะครับ 2 ตัวนี้ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 มี 2 ตัวเลยนะครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ตัวที่ 1 ตกเป็นของเอ็กเกตไต ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย OVR 106 สัญชาติเยอรมนี มีค่าพลังการแท็กเกิลแบบยืนพื้นฐานอยู่ที่ 140 skill boost การครองบอลมีการเพิ่มค่าพลังการแท็กเกิล ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 เอ็กเกตไตก็จะมีค่าพลังการแท็กเกิลอยู่ที่ 160 เลยนะครับ ส่วนเท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ค่าพลังงาน 9 หลอด skill move 3 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่1,900,000เลยนะครับ เราไปดู work rate work rate สูงๆ ก็ถือว่าดีจากกิจกรรมแฟนตาซี ไปครับ เราไปดูอันดับที่ 5 ตัวที่ 2 ตกเป็นของเบนนาเซอร์ OVR 106 สัญชาติแอลจีเรีย มีค่าพลังการแท็กเกิลแบบยืนพื้นฐานอยู่ที่ 140 skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังการแท็กเกิล ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 เบนนาเซอร์ก็จะมีค่าพลังการแท็กเกิลอยู่ที่ 160 เลยนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย 5 ขวา 3 ค่าพลังงาน 9 หลอด ส่วน skill move 4 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 2,220,000
Wow!
เรามาดู work rate work rate กลางๆนะครับ จากกิจกรรม UCL 23 ไปครับ เราไปดูอันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ตกเป็นของคิมิก OVR 109 สัญชาติเยอรมนี มีค่าพลังการแท็กเกิลแบบยืนพื้นฐานอยู่ที่ 141 skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังการแท็กเกิล ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 คิมิกก็จะมีค่าพลังการแท็กเกิลอยู่ที่ 161 ส่วนเท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ค่าพลังงาน 10 หลอด ส่วน skill move 3 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 11 ล้าน1แสนเลยนะครับ เรามาดู work rate work rate สูงสูง จากกิจกรรม UCL 23 ตัวนี้ถือว่าน่าใช้นะครับ ทั้ง OVR สูงแล้วก็ค่าพลังงานก็ 10 หลอด ส่วนค่าตัวก็ 10 ล้านต้นๆนะครับสำหรับคนที่พอจะมีงบนะครับ โอเค เราไปดูอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 มี 2 ตัวเลยนะครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 3 ตัวที่ 1 ตกเป็นของ โรดี้ OVR 106 สัญชาติสเปน มีค่าพลังการแท็กเกิลแบบยืนพื้นฐานอยู่ที่ 143 skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังการแท็กเกิล ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 โรดี้ก็จะมีค่าพลังการแท็กเกิลอยู่ที่ 163 ส่วนเท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ค่าพลังงาน 9 หลอด skill move 3 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่1,600,000 เลยนะครับ เราไปดู Work Rate กลางสูงนะครับ จากกิจกรรม TOTY 23 ไปครับ เราไปดูอันดับที่ 3 ตัวที่ 2 ตกเป็นของ ชัวเมนี่ OVR 106 สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังการแท็กเกิลแบบยืนพื้นฐานอยู่ที่ 143 skill boost การครองบอลมีการเพิ่มค่าพลังการแท็กเกิล ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 ชัวเมนี่ก็จะมีค่าพลังการแท็กเกิลอยู่ที่ 163 เลยนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ค่าพลังงาน 9 หลอด ส่วน skill move ให้มา 4 ดาวเลยนะครับ ค่าตัวก็อยู่ที่ 3 ล้านเลยนะครับ มาดู Work Rate Work Rate สูงสูงจากกิจกรรม UCL 23 ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับสำหรับสายฟรีที่เราจะได้กันทุกคน โอเคครับ เราไปดูอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ตกเป็นของฮอยเบิร์ก OVR 107 สัญชาติเดนมาร์ก มีค่าพลังการแท็กเกิลแบบยืนพื้นฐานอยู่ที่ 144 skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังการแท็กเกิล ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 ฮอยเบิร์กก็จะมีค่าพลังการแท็กเกิลอยู่ที่ 164 เลยนะครับ ส่วนเท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ค่าพลังงาน 9 หลอด ส่วน skill move 3 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 2,250,000 เลยนะครับ
Wow!
มาดู Work Rate Work Rate กลางสูงจากกิจกรรม UCL 23 สำหรับฮอยเบิร์กร่างนี้ถือว่าน่าใช้นะครับ ทั้งค่าตัวไม่แพง แล้วก็มี Work Rate ที่ดีนะครับ กลางสูงสำหรับตำแหน่ง CDM นะครับ โอเคครับ เรามาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 1 ตกเป็นของ โรดี้ OVR 109 สัญชาติสเปน มีค่าพลังการแท็กเกิลแบบยืนพื้นฐานอยู่ที่ 146 skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังการแท็กเกิล ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 โรดี้ก็จะมีค่าพลังการแท็กเกิลอยู่ที่ 166 เลยนะครับ ส่วนเท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ค่าพลังงาน 9 หลอด ส่วน skill move 3 ดาว ค่าตัวเขาก็อยู่ที่ 20 ล้านเลยนะครับ มาดู work rate work rate กลางสูงอีกแล้วนะครับ จากกิจกรรม UCL 23 ก็โรดี้ร่างนี้สายฟรีก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ทั้งเรื่องค่าพลังแล้วก็เรื่อง work rate นะครับ กลางสูง OVR 109 ก็ยังถือว่าน่าใช้นะครับ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ก็สำหรับโรดี้ OVR 109 ร่างนี้ก็คว้าอันดับที่ 1 ไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้คลิปการจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังการแท็กเกิลที่ดีที่สุดในตำแหน่ง CDM ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม